ชมและสัมผัสการแสดงชุดใหญ่ของโรงเรียนหนองว่าโพไซโดยการนำของท่าน สุภัตรา สุดาจันทร์ขอเชิญท่านชมได้ในบัดนี้ เป็นตำนานเล่าขานกันมา นางมโนราเกิดร้อนรนทน ความอบอ้าวไม่ไหว ก็จะไปเล่นน้ำในสระอโนดา ในขณะนั้นพรานบุญ ผู้ที่หลงไหลในความสวยงามของ นาง มโนราก็จะได้ไป ด้อมด้อมมองมองนางมโนราหลงรักใน รูปโฉมอันงดงามของนางมโนรา
ซึ่งการแสดงชุดนี้ครับเป็นการแสดงที่มีชื่อชุดว่า มโนราเล่นน้ำครับ กำกับการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการนางสาวสุภัตราสุดาจันทร์ท่านรองผู้บริการนายจิรายุทธ ดุจหาดูทัศน์ครับ ปรบมือนักแสดงชุดชีวิตดังๆครับ
แต่หิมพานต์จากตำนานเมื่ออดีต ด้วยถูกคืนไปตามกาลให้ได้เห็น ถึงเวลาลงเล่นน้ำไม่ลำเค็ญมโนเห็นอโนดาไม่ชาใจณที่สระอโนดาทุกเจ็ดวัน นางมโนราก็นิยม
ผู้ฝึกสอนนางสาวพัสนัน
มาลงเล่นน้ำณสถานที่แห่งนี้
เท่าหาร นางสาวทิติมาแซ่จึง
นี่คือกิจวัตรของพวกนางในทุกเจ็ดวัน
นายเดชาวุฒิยาครับเป็นผู้ฝึกสอน และผู้ที่แสดงเป็นพราหมณ์ก็คือท่านอาจารย์เดชาวุฒิยาครับ
โอ้ยพรานบุญงามปานนี้เนาะ
ซึ่งนักแสดงก็ประกอบด้วยเด็กหญิงสุตาพัฒน์บัวละคร เด็กหญิงนริศราสิริโฉม เด็กหญิงปริญญาอนุรีจันทร์ เด็กหญิงระพีพัฒน์บุญทัน เด็กหญิงกัญญารัตน์งามนัก เด็กหญิงสุภัตตางามล้วน เด็กหญิงนภัสราวันโสภา เด็กหญิงสรินภาไดยนิก เด็กหญิงจิราพรสันธารุณัย เด็กหญิงทิพยาภาสันธารุณัย เด็กหญิงพุทธชาติสันธารุณัย เด็กหญิงนาบุญ อินสุข เด็กชายสุรการจันคำ เด็กชายสุริชัยสอนดี เด็กชายณัฐสิทธิ์นินกวี เด็กชายณัฐกรพานทองและเด็กชายณัฐพล ปรบมือให้กำลังใจกับลูกๆเราครับที่แสดงเป็นนางมโนรา
ข้าวสี ข้าวสีทนก็ทนในเด้อแดดมันฮ้อน สีทนได้บ่
เด็กการแสดงต่อไปครับมีเด็กชายภูมิรินทร์จรัญพงศ์เด็กชายจิรายุทธจันทอง เด็กชาย ตัณพัฒน์ทองสิงห์เด็กชายรัชดลสันธารุณัยเด็กหญิงสินจดาพัฒน์ทองขาวเด็กหญิงชนิดาสุตตาทอง เด็กหญิงอรสาสันธารุณัยเด็กหญิงรัชกร ภูงามทองและนายเดชาวุฒิชา ซึ่งการแสดงกับโนราเล่นน้ำนี่ถือว่าเป็นมหากาพย์ ที่เป็นวรรณกรรมทางวัฒนธรรม ที่ เรามีความเชื่อสืบเนื่องมา ซึ่งเขาโครงเรื่อง นางมโนรานี่ถือว่าเป็น สาวสวย ลูกของเจ้าเมืองมีความประสงค์ที่อยากจะไปเล่นน้ำก็เลยพาสาวงามไปเล่นน้ำที่สระอโนดา และก็บริเวณสระอโนดานี่ก็จะมีพรานเฒ่าเจ้าเล่ห์ อยู่ป้วนเปี้ยนบริเวณแถวนั้นนะฮะ
ผ่านบุญนี่เอาต้นไม้น้อยโพดหาเจ้าต้นไม้ใหญ่ๆกว่านี้
ซึ่งพรานบุญนี่ปัดโท ก็มียาดองน้ำเนาะ
<laughs> เออ เอา ต้นไม้น้อยพอเนาะผ่านบุญเนาะ
ซึ่งนักแสดงทั้งหมดนะครับก็คือ นักแสดงวงโปงลางของโรงเรียนหนองว่าโพไซทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าหน่วยงานใดที่ต้องการอยากจะติดต่อให้วงโปงลางของโรงเรียนหนองว่าโพไซ ไปสมโภชหรือร่วมในกิจกรรมของส่วนราชการก็ติดต่อที่ท่านผู้อำนวยการนางสาวสุภัตราสุดาจันทร์ได้เลยนะครับ
ตอนนี้พรานบุญหาช่องทางที่จะเข้าไปคล้องเอานางมโนรา แต่เท้าสีทนนี่ก็ทนจริงๆครับแดดร้อนๆก็ทนได้
ตอนนี้ตอนนี้มีการเจรจาต่อรองนะ มีการเจรจาต่อรองบอกว่าตัวเองไปเจอสาวงามที่มาเล่นน้ำอยู่
ใช่
ก็อยากจะ
โอ้
ได้
โน่นวาดวาดภาพของนางมโนราพรานบุญไม่ธรรมดาธรรมชาติ
เอา ซึ่งพรานบุญเห็นนางมโนรานี่มีหุ่นนะครับสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบนะ
ประมาณประมาณสิบห้าสิบห้าบอก
บอ อะไรเป็นสูตรเป็นสูตรปุ๋ยเคมี มาแล้วครับพรานบุญ พรานบุญนี่เป็นอาจารย์เดชาครับเป็นผู้ กำกับวงโปงลาง ของโรงเรียนบ้านหนองว่าโพไสครับ หลังจากจบการแสดงชุดนี้ก็จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษนะครับก็ให้นักกีฬาคู่พิเศษได้แต่งตัว นะครับให้พร้อมเลยนะครับเอาชุดมาให้ท่านผู้มีเกียรติด้วย ขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านนายอำเภอสำโรงทาบและต้องขอขอบคุณท่านนายกทุกตำบล หัวหน้าส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านครับที่สละเวลามาร่วมงานในพิธีเปิดในวันนี้นะครับ ตอนนี้พรานบุญ ใช้ความพยายามอย่างสูง
มองแล้วมองอีกโอ้นู่นวาดภาพให้ดูว่าเป็นเช่นไรหุ่น
งามครับ
หุ่นสุดยอดว่าอย่างนั้น
เอาแท้ละ
เป็นที่ สเปคของพรานบุญ
กับเซตเซตแท้ละ
ถูกต้อง
เสร็จพรานบุญแน่เลย ตอนนี้นางมโนราก็กำลังไล่ลำเล่นน้ำ
เล่นน้ำอย่างมีความสุข
ครับ
น้ำมโนดาบเนาะ
จริงๆก็บอกนางมโนรานี่ก็มีพี่น้องเจ็ดคน
ใช่
มโนราเนี่ยเป็นน้องสุดท้อง
ซึ่งเป็นผู้ที่สวยที่สุดในลูกเจ็ดคน
ครับสวย ครับผม แต่ซึ่ง เรื่องสีทนมโนรานี่ถือว่าเป็นมหากาพย์
ครับ
ที่เป็นความเชื่อในอีสานบ้านเรา
เป็น
ทำภาพยนตร์ก็ทำ
ความเชื่อทางศาสนาด้วย
ทางศาสนาเชื่อมโยงกันครับ
ครับผม
ตอนนี้พรานบุญเล่นของละ
พรานบุญนี่มีแป้งน้ำชนิดกระป๋องด้วยนะ
ครับ แต่งแต่งเวียงกานู่นะ
<laughs> เออถ้าเป็นจ่อยๆได้ละ โอ้กำลังจะ ปลุกเสกคาถามหานิยม
ครับผม
เพื่อมัดใจนางมโนรา
เอาแล้ว ท่องคาถาแล้ว เบรกแล้วนอนแล้ว เป่าแล้วครับ
โอมมะอุอะนะโมพุทธายะ
มะอุอาอาอาอุนะโมพุทธายะ
อืม
เป่าไปก็คาถาก็ปลิวใส่ตัวเอง
ใช่
เป็นเป็นลมแล้วครับ
ขอให้ ขอให้นางมาถ้านางไม่มาก็จะไปเองว่าอย่างนั้น
เชิญท่านผู้มีเกียรติครับปรบมือให้กำลังใจนักแสดงครับตอนนี้กำลังเข้มงวด เข้าเรื่องเลย
พานบุญสงสัยไปเล่นกับบัวขาวหรือมั้ง เล่นบัวขาวมากก็เลยหลับ
ตอนนี้นางมโนรากำลังร่ายรำ ซึ่งจริงๆแล้วนางมโนรานี้ก็จะมีปีกนะซึ่งสามารถบินเหินได้นะครับแต่ซึ่งพรานบุญนี่จะต้องไปขโมยเอาปีกของนางมโนรานะครับถึงจะบินได้
ใช่ใช่
ครับ
ผู้แสดงเป็นพรานบุญนี่ก็ สมเนาะ เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลย อืม
ไม่เป็นยังไงครับต้นไม้ก็ใหญ่เนาะ
ใช่ ทีหลังมันเอาต้นไม้ใหญ่กว่านี้จะได้บังได้
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไทรเนาะ
ใช่ใช่
ครับหลังจากนี้ก็จะเป็นฟุตบอลคู่พิเศษก็ให้นักกีฬาคู่พิเศษระหว่าง องค์การบริหารส่วนตำบลจะทำการแข่งขันกับท้องที่ท้องถิ่นเตรียมตัวเลยนะครับ
ถ้าท่านผู้มีเกียรติชอบใจตบมือให้กำลังใจกับนักแสดงครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วก็เตรียมรางวัลพิเศษด้วยนะครับ ขอบคุณคุณลุงพงศักดิ์ด้วยนะครับ
ครับ
คุณลุงเกียงผมนี่แหละครับ วันนี้รอเลย ขอเสียงปรบมือจากผู้ชมทุกเต็นท์ด้วยครับ
ทำอยู่ในเต็นท์ตบมือด้วยก็ได้เด้อ ให้กำลังใจกับ การแสดงของลูกหลาน สามหมู่บ้านหนองว่าโพไซ
ครับตอนนี้พรานบุญเล่นของแล้ว เอาบ่วงบาทออกมาแล้วครับบ่วงบาท
โอ้
เสกคาถาเอาไว้
การเด็กเอาพวงคล้องได้บาทเลย
บ่วงบาท
เอาจริงนะบาทเลย
เอาละ
บางหันเพื่อกันจอมจอมมองมองเสียความรู้สึก
ครับตอนนี้นางมโนราก็กำลังร่ายรำเล่นน้ำด้วยความสบายใจนะฮะ
โอ้
ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะโดน
โดนบ่วงคล้อง
โดนบ่วงคล้องลักตัว
จะ เล่นไปเล่นมาพัดจากเพื่อนนะพัดจากพี่ๆมาอยู่คนเดียวได้โอกาสของพรานบุญที่จะคล้องนางมโนรา
ครับ ครับผม
ไปเป็นคู่ชีวิตได้ หรือเปล่า
ลุ้นกัน
ชมต่อไป
ลุ้นกันครับ ซึ่งตอนนี้พี่ๆทั้งหกนะก็เล่นน้ำอยู่ที่สระแต่นางมโนราเนี่ยเล่นสนุก เดินแล้วก็ออกมาไกลจากทุ่งน้ำ ถ้านางมโนราสวยปรบมือดังๆหน่อยครับมโนราสวยครับ
ตอนนี้ก็สวยพอสมควรนั่นแหละนะ ตอนนี้คล้องได้แล้ว
เอาเอา
โอ้ยหยุดหยุด
ตอนนี้ก็ นางสนมก็มาช่วยนะ
หยุด โอ้แม่ ปานบุญวิ่งตามไปเนื่องจากว่าอายุเหลือน้อย
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ใช่ ตอนนี้น้ำกำลังมาแรง
ครับผม